20 บาทครับร้านกาชาดเราออกอีกแล้วออกอีกแล้ว รางวัลพิเศษตู้เย็นรอนั่นอยู่ วันนี้เป็นวันสุดท้าย
สองอย่างสองรายการ
สำหรับผู้ที่เดินนะครับก่อนที่ท่านจะเดินเลยไปมาช่วยกันทำบุญ
ตรงกลาง ครับเมื่อท่านซื้อบัตรแล้วเดินเข้าไปข้างในครับเลือกซุ้มมาเลยครับ เอาเรียกเข้ามาครับเรียกเข้ามาวันนี้วันสุดท้ายใครอยากมอเตอร์ไซค์ไปใครอยากได้มอเตอร์ไซค์ทำบุญด้วย
เริ่มเผลอหวาดเสียวตื่นเต้นเยอะกับความตาย จองบัตรจองตั๋วแล้วด้วยแถว
เร็วเร็วเร็วต้องมีอีกแล้วครับ5ใบแจกฟรีใบหนึ่งครับ โอ้ยออก20 บาทออกทีวีสีไปแล้ว ออกอีกแล้วครับโอ้โหนี่ออกคุณนะครับ ออกให้หมดออกไป เอาซื้อคนละ10 บาท นี่เลยครับ รับไปเลยรับไปเลยเข้าโปรโมชั่นยังมีครับไวไวมานี้ครับมาทางนี้ นะครับซื้อ5ใบมาทางนี้ครับ
ต้องแย่งกัน
แรกหวาดเสียว
ของเราแจกหมดครับหน่อย คนมาแออัดแล้วเร็วมาขายตั๋วหน่อย ตั๋วเรามี4ช่องนะครับมี4ช่องเอาออกอีกแล้วให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญกับเรา20 บาทครับ20 บาท ท่านมาเที่ยวกาชาดรับของสมนาคุณท่านซื้อ1บาทได้รับสมนาคุณ1ชิ้นท่านซื้อ10ใบของแล้วมาเร็ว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 20 บาท20 บาทครับ20 บาททำไปแอร์ทีวีตู้เย็นมอเตอร์ไซค์รออยู่สำหรับค่ำคืนนี้ผ่านไปผ่านมาที่ยังไม่ได้ทำบุญกับเราเหล่ากาชาดนะครับเชิญครับเชิญใบละ20 บาทครับ โต๊ะครับใบละ20 บาททุกโต๊ะเอาออกอีกแล้วออกอีกแล้ว นะครับผู้ที่เอาอาหารและน้ำมาบริจาคกับเรานะครับโดยท่านไพบูลย์บริบูรณ์ลาภนะครับคุณดำรงดวงสงวนชัยคุณสุรินทร์นาคดีแล้วคุณนวลจันทร์จรัสวิวัฒน์นะครับที่นำอาหารมาบริการให้กับอาสาสมัครที่มาช่วยงานกาชาดเรานะครับบัตร